สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สองป้าสะพายเป้พาเที่ยวพากิน เราอยู่ที่คาลิมา รีสอรท แอนด์ วิลล่า เขาหลักจังหวัดพังงา
ถนนด้านซ้ายมือตรงเส้นนี้เดินทะลุจนถึงล็อบบี้นะครับ เส้นนี้จะไม่อ้อมอาคารนะครับผม ส่วนขวามือจะเป็นละมุนสปานะครับ ถัดมาจะเป็นห้องอาหารบีชบาร์นะครับ ด้านหน้าก็จะมีสระดาวนะครับ ที่เป็น signature ของโรงแรม ตอนนี้เปิด lunch กับดินเนอร์นะครับผม แล้วก็ชายหาดครับ ลูกค้าสามารถเดินทางด้านข้างห้องอาหารได้เลยครับ
ห้องนี้ชื่อ Deluxe Pool Access ตกแต่งสไตล์เหมืองแร่ปนโมเดิร์น มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว หรูหราสวยงามน่าพักผ่อนมากเลยนอกจากนี้ด้านหลังเรายังมีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด <laughs> ได้แปดวิ
ที่นี่มีพื้นที่สีเขียวปลูกต้นไม้มากมายเลยค่ะ ทำให้เราได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ สระว่ายน้ำที่นี่ก็มีหลายสระ มีทั้งสระเด็ก สระส่วนตัว สระกลางแจ้ง ใหญ่มาก
ปั่นจักรยานอยู่นิ่งๆ ตายสิเธอ
เอาน้องแอร์ปั่นค่ะ ไป ว่ายมาว่ายมา
ส่วนตรงนี้เป็นสะพานยางเพื่อเดินข้ามคลอง มายังชายหาด นอกจากเราจะเล่นน้ำในสระว่ายน้ำแล้วเบื่อเราก็มาเล่นน้ำที่ชายหาดได้ค่ะ เป็นรีสอร์ทติดทะเล เหมาะแก่การพักผ่อนอย่างแท้จริง Signature ของที่นี่ก็คือบีชบาร์หรือสระดาวค่ะ เป็นห้องอาหารและยังมีสระว่ายน้ำแบบ infinity ช่วงค่ำจะมีดวงไฟระยิบระยับสวยงามมากค่ะ See you again ค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้าจ้า